คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้นะครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับจิตใจนะครับจดจ่อไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำงานครับวันนี้นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับจะดีค่อนข้างที่จะเป็นพิเศษครับใครก็ตามทีที่ค้าขายครับวันนี้นะฮะอาจจะมีมุมที่ลูกค้าใกล้หรือลูกค้าไกลนะครับก็จะมีเข้ามาหรือแม้แต่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่านะครับก็จะมาสั่งออเดอร์คุณในรอบวันนี้นะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภครับในจังหวะวันนี้ครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินนะครับรายได้นะครับค่อนข้างที่จะโอเคครับพื้นฐานดวงชะตาชีวิตดวงนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับลูกค้านะฮะขาจรนะครับเข้ามาค่อนข้างที่จะคึกคักในรอบวันนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าใครที่ประกอบกิจประกอบการนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับวันนี้เนี่ยลูกค้าจะคึกคืนคึกคักมากเป็นพิเศษครับ คนที่เกิดราศีมิถุนครับในจังหวะของวันนี้ครับมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการโดนหลอกลวงครับอะไรบางอย่างนะครับผมที่ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะครับคุณจะต้องหลีกเลี่ยงนะฮะอย่าไปประสบพบเจอนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะมีเหตุ เรียกว่าโดนหลอกลวงก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะอย่าไว้ใจนะฮะคนมากจนเกินไปอาจจะมีปัญหาได้กับตัวคุณเองในรอบวันนี้และวันถัดไปนะครับ คนที่เกิดราศีกรกฎครับจังหวะของวันนี้ครับเห็นภาพชัดว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนั้นค่อนข้างที่จะโอเคนะครับใครที่เป็นโสดนะครับก็ถือว่ามีความสุขมีความสำราญด้วยตัวของตัวคุณเองเป็นที่ตั้งหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเจอเจอนะฮะหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ในรอบวันนี้นะครับก็ขอให้คุณโชคดีครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับจังหวะของวันนี้ครับถือว่าดวงก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เหมาะเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวนะครับให้มากๆนะครับการที่จะไปกินข้าวนอกบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับในช่วงวันนี้เพื่อเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวครับคนที่เกิดราศีกันครับจิตใจนะครับไม่ค่อยอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวในรอบวันนี้ เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดราศีนี้นะครับจะต้องพึงระวังไว้เรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะพื้นฐานดวงในรอบวันนี้เนี่ยมีมุมที่จะใช้จ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิกนะครับพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดูแลนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการจัดการให้ดีๆอาจจะมีปัญหาได้นะครับคนที่เกิดราศีตุลครับวันนี้นะฮะสิ่งใดก็ตามทีที่เป็นปัญหาครับคุณสามารถที่จะแก้ไขนะครับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นให้ผ่านพ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับการติดต่อการเจรจานะครับให้เข้าหาทางผู้หญิงที่สูงศักดิ์หรืออายุมากกว่าจะเกื้อกูลคุณในรอบวันนี้ครับ คนที่เกิดราศีพิจิกครับจังหวะของวันนี้ครับเรื่องเกี่ยวข้องกับการการทองค่อนข้างที่จะโอเคครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการติดต่อนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับออเดอร์นะครับนะชิ้นใหญ่นะครับซึ่งจะสร้างฐานนะฮะเงินเดือนนะฮะหรือสร้างฐานในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประกอบกิจประกอบการของคุณเนี่ยได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับคนที่เกิดราศีธนูครับวันนี้นะครับมีโอกาสเข้าฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับทำบุญตักบาตรนะครับผมเป็นการดีเจอเจอนะครับตู้บริจาคนะครับให้บริจาคซะอธิษฐานจิตนะครับให้กับเทวดารักษาตัวคุณนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะส่งผลที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานการเงินความรักของคุณเนี่ยในภายภาคหน้าที่ร้ายให้มันน้อยลงที่เบาลงให้เสื่อมคลายนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรครับในจังหวะของวันนี้ครับวันนี้เนี่ยคุณมีมุมของการกินจุกกินจิกนะครับค่อนข้างที่จะเยอะครับพอสมควรนะครับบางคนนั้นนะฮะเพื่อนฝูงพาไปสังสรรค์นะครับกินหมูกระทะนะปิ้งปิ้งย่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ารู้สึกว่า มันไม่โอเคกับน้ำหนักที่จะเพิ่มขึ้นก็คงไม่ต้องไปน่าจะเป็นการดีที่สุดนะครับอาจารย์ขอฝากไว้ครับคนที่เกิดราศีกุมครับจังหวะของวันนี้นะฮะถือว่าดวงกำลังจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับที่ผ่านมาก็ถือว่า สองสาม วันที่ผ่านมาถือว่าดวงกำลังจะโอเคอยู่แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีครับเพราะฉะนั้นแปลว่าการโฟกัสไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ถือว่าดวงเนี้ยนะงานเงินชีวิตส่วนตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตลอดทั้งวันครับ คนที่เกิดราศีมีนครับวันนี้นะฮะจะต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีและจะโอเคพอรับฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยากที่จะเสนอในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามทีนะครับก็จะมีคนนั้นรับฟังเราเช่นเฉกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าการที่จะใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับเพื่อเกิดไอเดียเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์เป็นมุมที่ดีที่สุดครับ